เล็กเลือดหมูสิงห์บุรีนะคะ ของกินของฝากอร่อยที่สุด เจ้าเดียวไม่มีสาขานะคะ บ้านโพทองเล็กเลือดหมูจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ภายในร้านก็จะมีกาแฟ มีโอเลี้ยงนะคะ มีข้าวเปล่านะคะ ด้านนั้นก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น แล้วก็ต้มเลือดหมูค่ะ ต้มเลือดหมูนะคะ เล้ง หกสิบนะคะ นี่ ใหญ่นะคะ มีเครื่องในมีตับมีกระเพาะด้วยนะคะ มีไส้ด้วย นี่เขาก็ทำเตรียมไว้ใช่ไหมคะ เผื่อลูกค้าเยอะนะคะ อันนี้มีใส่กระดูกให้ด้วยนะคะ เลือด เลือดเขาหอมมากเลยนะคะ หม้อเบ้อเริ่มเลยอ่ะ นี่นะคะ หม้อใหญ่เลยอะ อยู่ตรงสิงห์บุรีนะคะ ต้มเลือดกับข้าวเปล่า โจ๊กแล้วก็เนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋น ข้าวขาหมู หมูสับข้าวเปล่านะคะ โจ๊กนะคะ นี่เป็นเนื้อตุ๋นนะคะ คูปองนะคะ